แด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แม้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนานไปแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงก้าว ขอกราบ คารวะพระเดชพระคุณหลวงตาพระครูวนากิจจาธร ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอโอกาสคณะสงฆ์ ท่านพระครูวิจิตรสุตาธิคุณ พระอาจารย์มหาธนศักดิ์ มหาปุญโญด้วยความเคารพ ขอโอกาสคณะสงฆ์ ทุกรูปทุกนาม ขอความสุขความสงบร่มเย็น ในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่าน สาธุชนทั้งหลายผู้ ตั้งจิตตั้งใจมาประพฤติปฏิบัติ เพื่อจะได้นำตน ให้พ้นจากความทุกข์ ถึงสุขอันไพบูลย์ กล่าวคือมรรคผล นิพพานทุกท่านทุกคนณโอกาสบัดนี้ วันนี้ การประพฤติปฏิบัติ ทางวัดบ้าน น้อยคำเมกหรือว่าวัดป่าคำเมกของอาจารย์ มหาธนศักดิ์ มหาปุญโญ ก็เข้าสู่วันที่ 3 14 15 16 17 4 วันนี้เนาะ นะ ก็ขออนุโมทนา กับนะ ศรัทธา ญาติโยม นะผู้ที่ ขวนขวาย ในการประพฤติปฏิบัติ เพราะว่าเส้นทางนี้เนี่ย เป็นเส้นทางที่เราท่านทั้งหลาย จะเดินให้ถึงฝั่ง ก็คือมรรคผลนิพพาน ถ้าเราไม่ลงมือประพฤติปฏิบัติ โอกาสที่เราจะเข้าถึงพระนิพพานนั้น เป็นไปได้ยาก ฉะนั้นบรรยากาศอย่างนี้ นะ บรรยากาศอย่างนี้และมีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างนี้เป็น สิ่งที่ทำได้ยากมาก โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ย วันนี้อาตมาเดินทางมารอบที่สอง นะ ชวนญาติโยม ชวนญาติโยม มาร่วมประพฤติปฏิบัติ ก็บอกก็เทศให้ฟัง ว่าการประพฤติปฏิบัติผลมันเป็นยังไงยังไงก็พูดอยู่ทุกวัน แต่ว่าติด ภาระหน้าที่การงาน นะ ถามคนนั้นก็ติดคนนี้ก็ติดนะแต่ก็ยังดีที่ แม่สอนแม่เทียนได้ร่วมเดินทางมา <laughs> เกือบมาผู้เดียว <laughs> ว่าเป็นผู้เดียวมากับโซเฟอร์นะ อันนี้เพราะว่างานประพฤติปฏิบัตินะ ที่จริงอาตมาภาพก็มีงานนะเป็นฝ่ายปกครองงานรู้สึกว่าจะเยอะ เยอะกว่าเดิม นะแต่ว่ายังเป็นห่วงทาง พี่น้องบ้านน้อยคำเม็กนะเพราะว่า กับอาจารย์มาดิอาจารย์มาธนาศักดิ์นี่คุ้นเคย ช่วยเหลือกันตลอด นี่เมื่อเห็นอย่างนี้ก็ รู้สึก ยังดียังมีคนมาประพฤติปฏิบัติอยู่ ที่จริงพระพุทธเจ้านะท่านสอน ทุกๆพระองค์เลย ธรรมะนะ 84,000 พระธรรมพระธรรมขันธ์มีมากมาย แต่ถ้าเราพิจารณาดูแล้วนะหลักใหญ่ๆ ที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เนี่ยทรงเน้นการสอน ให้บุคคลที่เกิดมาสู่โลกนี้ ประพฤติปฏิบัติพัฒนาตัวเอง เพื่อบรรลุเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ก็คือการดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง ในหลักพุทธศาสนาเพิ่นเน้นสอนนะสิเด้ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เพิ่นเน้นสอนให้บุคคลนั้น พัฒนาเจ้าของเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเอง ให้ดีขึ้น จนสูงสุดบรรลุเป้าหมายคือมรรคผลนิพพาน คือเบิ่งว่าธรรมดาเนี่ย เราให้ทานเนี่ยรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ย เฮาตั้งปรารถนานิพพานะปัจจโยโหตุ เว้าอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราอธิษฐานปรารถนาแต่ถ้าเราไม่ลงมือประพฤติปฏิบัติเดินจงกรมนั่งภาวนา ปานใดมันจะสิดับทุกข์ได้ ยาก พระพุทธองค์ทรงเน้นสอนเนี่ย สรุปแล้วไม่ให้บุคคลนั้นประมาท เพิ่นว่าถ้าบุคคลประมาทในชีวิตเนี่ยเพิ่นว่า ถึงแม้ว่ามีชีวิตอยู่ก็เหมือนกับคนที่ตายแล้ว แต่ถ้าบุคคลไม่ประมาท เพิ่นว่าบุคคลผู้นั้นเดินทางไปสู่ทางอมตะ ก็คือเดินปรารถนามรรคผลนิพพานบรรลุเป้าหมาย ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เพราะว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงมันบ่เที่ยง เกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากเป็นเรื่องธรรมดา โอวาทก่อนที่พุทธองค์ทรงจะปรินิพพาน สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ยังประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เฮาสวดสาธยายทุกวันทุกวัน พิจารณา โอ้ย จะแม่นมันกินใจอีหลี เฮ็ดจั่งใด เพราะว่าถ้าเราพิจารณาเบิ่งแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ย ตั้งแต่ตื่นขึ้นจนนอนหลับ เราบริหารกายนี่ ตื่นขึ้นมาแปรงฟันล้างหน้า ถ่ายหนักถ่ายเบาปลดทุกข์ สวยขึ้นมาแล้วก็ต้องหาอาหารให้มันจินกายนี่ เสื้อผ้าอาภรณ์ก็ต้องหาให้ใส่ วันทั้งวัน เฮานี่เบิ่งแยงมันคักดีกายอันนี้นะ อาหารต้องหาแต่สิ่งที่อร่อยอร่อยให้มันรับประทาน เห็นบ่ เสื้อผ้าอาภรณ์ก็ต้องชุดดีๆ สวยๆ งามๆ ให้มันใส่ แต่ถ้าเราพิจารณาเบิ่งแล้วเนี่ย บอกมันได้อยู่บ่กาย เดี๋ยวก็เป็นโรคนั้น เดี๋ยวก็เป็นโรคนี้ หมดอยู่นี่แหละนำกายอันนี้ สังขาราปรมาทุกขา พิจารณามันทุกข์อีหลีเด้ นอกจากนั้นยังเป็นรังของโรคอีก เราจะบำรุงบำเรอมันส่ำใดก็อย่ากายอันนี้ เป็นหยังมันอยู่ภายใต้ของกฎสามัญลักษณะ คือกฎพระไตรลักษณ์ มันบ่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตา บอกบ่ได้ มันอยู่หม่องเก่าบ่ได้ มันบ่เที่ยง เป็นหยังมันยังบ่เที่ยง มันทุกข์ อยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ เฮาก็บังคับมันบ่ได้ แม่นอยู่บ่ บอกได้ใส่ฟังอยู่บ่ นี่ อย่างที่เรานี่ตั้งใจมาประพฤติปฏิบัติ คือมาเบิ่งกาย คือมาเบิ่งใจ ในช่วงนี้เนี่ยนะ3 วัน 4 วันเราสามารถจะขึ้นกำหนดต้นจิตแล้วแม่น อยากลุกอยากเดินอยากนั่งจะต้องกำหนดซะก่อน นี่ตามหลักที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นวางไว้ หลักประพฤติปฏิบัติเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ย อยากลุกหนอเนี่ยอยากเดินหนออยากนั่งหนอ ในแต่ละครั้งเรา มีเผลออยู่บ่มีไผเผลออยู่บ่ <laughs> ลืมเพราะว่า ที่จริงถ้าเรากำหนดต้นจิตเนี่ย มันดีเด้ เนี่ย กำหนดต้นจิตเนี่ยมันจะให้เราเห็นรูปเห็นนาม ชัดเจน นอกจากนั้นก็ละตัณหาความอยาก อีกอย่างหนึ่งก็ครบองค์สามสติมาสัมปชาโนอาตาปีสติมาสัมปโนครบ ถ้าเรากำหนดต่อเนื่องบัดนี้ ที่จริงนี่เพิ่น คันเราตั้งใจลงมือประพฤติปฏิบัติเนี่ย บ่ให้เผลอดีที่สุด ถ้าเราไม่เผลอเลยนี่ผลของการประพฤติปฏิบัติมันจะไปเร็ว นี่ เรื่องสมาธิเรื่องนั้นเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นแก่ผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติบ่เผลอทันปัจจุบันธรรม ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนี่กำหนดนั่งกำหนดนอนต่อเนื่องกันเลย นี่บ่ให้เผลอถ้าเผลอก็อย่าเผลอต้องเรียกคืนเผลอหนอนึกลงที่จิต เฮาเฮ็ดได้หน่อยหลายสมัยอันนี้ทางที่เราจะไปสู่ มรรคผลนิพพานก็คือปฏิบัติ ตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นแนะนำพร่ำสอนนี่ เรามีโอกาสเนี่ยปฏิบัติ เนี่ย มีโอกาสหลายคนหมู่ได้ โดยเฉพาะครูบาอาจารย์และคุณแม่ชีนี่กองทัพธรรมนี่ ถ้าเรา ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเนี่ย มันจะเห็น สิ่งที่บ่เคยเห็นก็เห็นสิ่งที่ไม่รู้เราก็รู้เพราะว่า เราประพฤติปฏิบัตินี่สติมันสมบูรณ์แหละปัญญามันเกิดปัญญามากแล้วมันจะเห็นตาม ความเป็นจริง เมื่อประพฤติปฏิบัติไปปฏิบัติไปบัดนี้ จะเข้าใจมันจะเห็นกิเลส เมื่อเห็นกิเลสเมื่อเห็นตัวตัณหาแล้ว เราสามารถที่จะ ประพฤติปฏิบัติละได้บัดนี้ละมันได้ เนี่ยโดยเฉพาะทุกวันนี้เนี่ย คนเฮาสมากิเลสหลายแต่เนาะหมดอยู่นำคนเนี่ยเนาะ โดยเฉพาะกิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างหยาบเราฮู้ได้จังได กิเลสอย่างหยาบมันจะแสดงออกทางกาย ทางกายนี่มีอย่างแน่ ถ้ากิเลสอย่างหยาบ มันปรากฏมันแสดงออกจากทางกายเนี่ย คือเฮาเบิ่งในสื่อ ในข่าวของมื้อนี่แหละ ทำไมคนคือทะเลาะวิวาทกัน ฆ่ากันลูกฆ่าพ่อพ่อฆ่าแม่ เพื่อนฆ่าเพื่อน คนบ่ฮู้จักกันฆ่ากัน ทุกวันเนี่ยฆ่ากันเป็นรายวันเลย อันนี้กิเลสอย่างหยาบแสดงออกทางกาย นี่เขาเห็น บ่อยที่สุดทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คันว่าศีลข้อที่หนึ่งห้ามเบียดเบียนห้าฆ่าสัตว์ห้ามเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ฮู้จักโยมมันเป็นบาป แต่เราไม่รักษา นอกจากนั้นข้อที่สอง เห็นบอกคนคู่มื้อนี่ ฉกชิงวิ่งราวปล้น ฉวยโอกาสเมื่อวานอาตมาก็มีคน เข้าไปหาเป็นแต่เงินเราอยู่ รถมอเตอร์ไซค์คันบักใหญ่จูงบึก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 เข้าไปไปจอดอยู่ข้างโบสถ์ อาตมาภาพกำลังนั่ง โทรศัพท์คุยกับเลขาอำเภออยู่เกี่ยวกับเรื่องงานการศึกษา ไปฮอดลบ จักหลวงพ่อจักอาจารย์มีเงินบ่ล่ะเอ้าก็จะมาถามจังซี่เนาะบัดนี้ คุยไปคุยมาถามสิเอาแต่เงินเค้นเอาแต่เงินผมน้ำมันรถหมดบ่มีเงินเติมน้ำมัน ผมขอเงินแน่มีเงินแน่ มีเงินอยู่บ่เราว่า แล้วก็คุยกันซะก่อนเจ้าเป็นผู้ใดไปมาแต่ไสไปไสสิไปไส เพิ่นก็เว้าแล้วก็เว้าตามภาษาเราไปสิใด ไปเที่ยวสิใดก็หมู่มาเป็นแก๊งอะนะเป็นแก๊งรถหลายๆคันนั่น ไปสังสรรค์กันแล้วเมาเหล้าเพิ่นว่าสมควรอยู่ดอกซะดอก เมาเหล้าแล้วหมู่แล้วป้าเมื่อหมดหมู่ก็คือขี้ร้ายแท้ซะดอกมานำกันคือสิป้ากัน สุดท้ายเหลือผู้เดียวบัดนี้ สิกลับบ้านบัดนี้บ่มีเงินเติมน้ำมันรถคันบักใหญ่ คุยไปคุยมาแล้ว มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ยจักสิว่าจังได๋ยะครูก็ได้ เจ้าเป็นคนบ้านใด เจ้าอยู่ไสเอาบัตรมาเบิ่งดู เอาบัตรมาเพิ่นบ่มีบัตรบัดนี้มีแต่อิหยังก็ เพิ่นเป็นพนักงานอันนั้น คันบ่เชื่อแล้วเอาโทรศัพท์มาแล้วว่ะ ผมสิเปิด Facebook ให้เบิ่งแล้วว่ะห่วยมาสร้างเป็นเพิ่นนี่ว่ะ <laughs> 5:30 แล้ว 5:30 แล้วบ่ เราก็เลยถามไปว่าสิให้คือบ่ให้เอ้าว่า มันค่ำเลยผมสิเฝ้าเมือก็เลยเอา อย่างสิซะโยมวันนี้พักอยู่ที่วัดก่อน พรุ่งนี้ค่อยกลับโอ้ยบ่ได้แล้วว่ะ ค่อยเป็นอย่างครับเจ้าเดี๋ยวนี้วะ <laughs> สุดท้ายพอดีโยมเข้าไปวันนี้โยมไปปรึกษา เราก็เลย คันบ่ให้ผมสิไปได้แล้ววะ แล้วลุกออกไปเลย มาในรูปนี่ก็ตั้งตัวบ่ถือคือกันเนี่ยกูก็ได้ ก็สิออกไปเลี้ยวเบื้องหน้า3เทื่อ4เทื่อพุ่นง่วย แล้วก็สิว่าโอ้วัดเดี๋ยวคือขี้ร้ายเดี๋ยวบ่มีเงินสิว่าได้เนาะ แล้วถามเอาแต่เงินอย่างเดียวได้นะ ถ้าคิดแต่ว่าเราก็กระเป๋าคล้องคอจะสิมีอย่างกระเป๋านำเราถ้าโยมไม่เข้าไปก็จะคุยกันโดนเติบอยู่ ในช่วงที่จะทำวัดเย็นพอดีนะ 5:30 เกือบ 6 โมงนั้น เด็กเพราะว่าคนทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ่ล่ะ รู้หน้าไม่รู้ใจเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันนะบ่เกิดมันบ่มีอีหลีบ่ล็อกคอให้จังได๋ซั่น เนาะพระก็สิบ่ดิ้นตาเลือกตาสดอยู่เนาะสู้ก็สิสู้กันเนี่ยแหล้วเนาะ แต่เราบ่คิดจังซั่นอาตมาคิดว่าคือสิบ่เป็นหยังที่จริงก็คิดสิให้แต่ว่าเราคือคุมเอาแท้นะ ที่จริงคุยกันฮู้เรื่องก็สิให้อยู่ดอกสำคัญบ่มีอีหลีก็ได้ สิให้คือบ่ให้ ถ้าเป็นโยมจะคิดอย่างไรเนี่ย ฮะ มันค่ำเลยนี่บอกให้นอนก็บ่นอนจะเฝ้าเมือ เพื่อถามว่านี่ถามเพิ่นมีคำหนึ่งได้ถามว่า พระอาจารย์ฮู้จักหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝันโอ้ยคนก็ฮู้จักหมดโลกนั่นแหละเนาะว่า นะ บัดสุดท้ายว่าจะไปผมเป็นศาสนาคริสต์เด้อว่าเอ้าศาสนาใดก็บ่เป็นหยังดอก นี่อันตรายเหมือนกันเข้าไปตอนเขาคำก็แม่นหลวงปู่หลวงตาก็สิมันจกให้แล้วแหละเบิ่งทรงเนี่ย แก้ความรำคาญไปนะเอาให้ไปกันแล้วสิออกไปอยู่นี่ครูหักสอแล้วมันคุ้มเอาอย่างเดียว นี่อันตราย เด็ก ทุกวันนี้มันมีมาทุกรูปแบบ บ่คือเก่าคนคู่มื้อนี่ ดิ่ง ในช่วงนี้เศรษฐกิจก็เป็นอย่างซี่คือที่เฮาเห็นนั่นล่ะ นี่ที่เราเห็นนี่แสดงว่ากิเลสอย่างหยาบ มันปรากฏชัด เห็นบ่ นอกจากนั้นบัดนี้ อันยาเสพติดนี่จะไม่มันหลายเลยนะ ถ้าเราพิจารณาดูแล้วนั้น คนขาดศีลขาดธรรม แม่นบ่แม่น ศีลธรรมไม่กลับมาเนี่ยเบิ่งเอาโลดบัด ทำไมคนคือใจฮ้อนคุกคักเข้าแท้ของเมืองเนี่ย มองหน้ากันก็บ่ได้มองหน้าแล้วมีเรื่องเลย เมื่อวานอาตมาก็สิเสียวๆคือกันเด้จึงเบิ่งข้างเบิ่งคักจนลบพระก็ได้ ถ้าสิสิทธิ์น้ำมนต์ให้ก็คือสิบ่อยู่เบิ่งทรงนี่ นี่ อันนี้กิเลสโอ้ย นี่แหละเขาเรียกว่ากิเลสอย่างหยาบ เรามีโอกาสมาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย นั่งภาวนาพองหนอยุบหนอนะ เห็นแล้วบ่ กิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างกลาง กิเลสอย่างละเอียด คันบ่นั่งภาวนาบ่เห็นเด้ ถ้าเราไม่เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา จังใดจังใดก็บ่เห็น กิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างกลางอย่างกิเลสอย่างละเอียดยิ่งละเอียดนี่โอ้ย แห่งเบิ่งออกยาก คันเราสังเกตเบิ่งคนเนาะ บ่ว่าบ้านใด เวลามันผิดพลาดมานะ เราคือคนซื่อๆคนคือบ่ปาก คนร่าเริงบางเทื่อก็คนร่าเริง เราคือผู้สิโหดร้ายบัดบ่ได้ยินข่าวว่าฆ่า นี่เขาเบิ่งฆ่ากัน เป็นเพราะหยัง เป็นเพราะกิเลส บางเทื่อเฮาเบิ่งธรรมดาเนี่ยอนุสัยกิเลสมันสินอนสงบนิ่งอยู่ในจิตในใจเฮาเนี่ย เบิ่งกับปกติธรรมดาแต่ว่าเวลามันกึ่นกุนขึ้นมาหรือสายโทสะเนี่ย คันมันขึ้นแล้วเนี่ยจากกิเลสอย่างละเอียด คันบ่มีสมาธิข่มมันไว้ในกลายเป็นกิเลสอย่างกลางเนี่ย มันสิ เลยมาเป็นกิเลสอย่างหยาบเลยสามารถที่จะแสดงออกทางกายทางวาจาเลย นี่คือเขาเห็นเบิ่งน้ำข้าวเนี่ย ที่จริงคือปกติว่าไปกินเหล้าเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเห็นบ่ บางเทื่อยิงตายเทื่อละ3เทื่อละ4ก็มีโอ้ บัดเขาจับเขาว่าด้วยอารมณ์ชั่ววูบแต่ก่อนคือบ่เป็นอย่างซี่พ่อแม่ก็ว่าลูกคือดีอยู่ จบอยู่ นี่ถ้าเรามาประพฤติปฏิบัตินี่เบิ่งมันคักๆ ใช้หลักนี่แหละ ใช้หลักหนอเนี่ยกำหนด อย่าปล่อยมันไว้ มันเกิดขึ้นมากำหนดเลยมันเกิดขึ้นมากำหนดเลยอารมณ์อย่างไรอย่าง กำหนดแล้วก็ปล่อยวางให้หมดอย่าให้เกิดความยินดียินร้าย นี่คันยินดีปุ๊บยินร้ายปุ๊บมาปรุงไปเลย ถือว่ากรรมฐานรั่วเลย นี่ ฉะนั้นเรามาประพฤติปฏิบัตินี่ มาเบิ่งเด้อ เบิ่งกิเลสพยายามละมันให้หมด นี่เฮาทุกข์ทรมานเป็นทุกข์ก็ย้อนมันนี่แหละ ตัวตัณหาเนี่ยกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหา คนเฮานี่ก็แปลกเนาะ นะตัณหาโดยเฉพาะกามตัณหาเนี่ยหลง นะในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ปรารถนาหมด พอใจหมด นะ ภาวะตัณหา อยากได้บัด อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากได้นั่นอยากได้นี่ แม่นหมด หมดอยู่ในคนเฮา แต่ว่าวิภาวะตัณหา โดยเฉพาะนี่แหละ บ่อยากเฒ่า <laughs> แม่นบ่ บ่อยากแก่มีอยู่บ่ บ่อยากเจ็บ ไม่อยากป่วย ความตายบ่ต้องเว้าเลยบ่อยากไผก็บ่อยาก แต่สุดท้าย <coughs> สิ่งที่เฮาบ่อยากได้หมด ได้หมดทุกคน แม่นบ่แม่น <laughs> นี่ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วนี่มันสิค่อยละค่อยวางค่อยปลง นี่ คันเฮาละเฮาวางเฮาปลงแล้วนี่ เราก็พยายามตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เฮ็ดจังไดจึงสิปิดประตูอบายภูมิได้ มีทางเดียวเท่านี้แหละ ทางอื่นน่ะยากยาก เนี่ยถ้าพูดเรื่องการประพฤติปฏิบัติเนี่ย อาตมาบวชใหม่ๆเนี่ย บ่ได้คิดเด้ ไม่ได้คิดว่าจะได้มาอยู่จุดนี้เนี่ย ปีนั้นเนี่ยปี 2540 เนี่ยพระเดชพระคุณหลวงตาเนี่ยนำญาติโยมพี่น้องชาวบ้านหาดแพงประพฤติปฏิบัติ ยังบ่จักหยังดอก เข้าไปฮอดเพิ่นเดินจงกรมก็จับไปเดิน เนี่ย เดินตามนะผู้เฒ่านะผู้เฒ่าคนวัดคนวาผู้จันอุ่นผู้คำมี ซักไม้กระเท้านำเด้ เดินขวาย่างนอ ซ้ายย่างงงแม่นหยังเพิ่นพากันเฮ็ดหยัง ไปยืนนำเพิ่นไปเดินนำเพิ่นบัดนี้ เดินไปแล้วมันเซแท้ๆเจ้าของว้ายมาคิดเบิ่ง เฮาย่างแต่น้อยมาปานจนฮอดปานนี้ก็ยังย่างบ่เป็นอยู่บ่พากันมาหัดย่างบ่ เมื่อเดินจงกรมเสร็จแล้วก็ไปนั่งภาวนาบัด นี่ เพิ่นก็ ให้ภาวนาเบิ่งพองเบิ่งยุบ บ่เห็นดอกจักอยู่ไสพองยุบมัน